แม่นจริงๆ คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ดวงโชคลาภวาสนาเข้าข้าง ในช่วงกลางเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วมากับดวงและวาสนาอย่างแท้จริง สิ่งที่ท่านได้ทำหรือได้ลงทุนลงแรงเอาไว้ จะสำเร็จลุล่วง หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ที่กำลังเข้ามาในชีวิตของคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องทางของเราด้วยนะคะ เจนดวงชะตาของคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ในช่วงระยะกลางเดือนมกราคมนี้ เป็นต้นไป ต้องบอกเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นใจและมากับดวงอย่างแท้จริง หลายสิ่งหลายอย่างที่ดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าสิ่งที่ท่านนั้นจะไล่ลงทุนลงแรงเอาไว้ก็ตาม ในระยะช่วงต่อไปนี้ จะสำเร็จเห็นผลทุกสิ่งทุกอย่าง โชคลาภวาสนาเข้าข้าง และเป็นใจให้กับชาวราศีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดวงชะตาชีวิตของท่านอย่างแท้จริง ไม่ว่าชีวิตประจำวันและท่านจะเปลี่ยนเรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องแบบนี้ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากที่ผ่านมา ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาขาขึ้นอย่างแท้จริง กลางเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ชีวิตของท่านที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม ถือว่าคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือไม่ว่าท่านจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูดีไปซะหมด และสิ่งรอบข้างอย่ายังเอื้อเฟื้ออำนวยผลประโยชน์ ให้กับท่านแบบไม่หยุดยั้ง คำว่าโชคลาภวาสนาจะเข้าข้าง สิ่งเหล่านี้ความหมายว่า ท่านจะไปไหนมาไหนจะทำอะไร ไปสมัครงานหรือทำกิจการเกี่ยวกับประเภทไหนก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะลงเอยและลงตัวไปหมด ถือว่ากลางเดือนมกราคมนี้ ยังคงเป็นข่าวดีของคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ที่โดดเด่นที่สุด เด่นกว่าที่ผ่านมาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน หรือว่าเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน ทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะได้มาจากดวงชะตาชีวิตของท่านล้วนๆ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตาคอยให้ความช่วยเหลือ ให้ความสนับสนุนให้ตัวของท่านนั้น สำหรับเรื่องที่ผ่านมาเจนดวงชะตาชีวิตของท่านถือว่าดีอยู่แล้ว แต่พอกลางเดือนมกราคมนี้เป็นต้นไป จะได้เริ่มต้นขึ้นยิ่งดีขึ้น ไปอีกหลายเท่า เพราะคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือท่านได้รับแรงอิทธิพล ส่งพลังจากดวงดาวหลายๆดวงดาวที่ได้เคลื่อนย้ายไปแล้วหรือกำลังจะเคลื่อนย้ายและหลายดวงด้วยกัน ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงเคลื่อนย้ายราศีต่างๆจากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงจากตำแหน่งย้ายอีกหลายๆรอบ ซึ่งถือว่านับจากนี้เป็นต้นไปตัวของท่านจะมีอิทธิพลในด้านการงานการเงิน จะได้รับอานิสงส์ผลบุญจากหลายๆอย่างที่กำลังจะเคลื่อนย้าย ถือว่าคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือท่านมีความโชคดี และมีความโดดเด่นทางโชคลาภวาสนา และหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ท่านมาจากดวงชะตาชีวิตของท่านล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน นับจากนี้ท่านจะได้ทำนุบำรุงกิจการที่ดี และจะถูกออกถูกใจของตัวของท่านเป็นอย่างมาก การเงินจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน แบบเทน้ำเทท่า สำหรับข้อควรระมัดระวังและปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ในคลิปวิดีโอนี้ทางช่องของเรายังไม่พูดถึง เรื่องปัญหาเหล่านั้นโดยเด็ดขาด ทางช่องของเราจะหยิบยกแต่เรื่องราวดีๆ จะมีโอกาสตามดวงโชคชะตาวาสนาของท่าน และเรื่องราวที่จะหยิบยกขึ้นมาก็เป็นเรื่องราวที่จะพลิกชีวิตสุดๆสำหรับคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ และยังคงเป็นเรื่องราวที่ท่านรอคอยหรือรอคอยมานานแสนนาน เรื่องราวที่จะนำมาเสนอให้คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ให้รับรู้ต้องบอกได้เลยว่า คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือจะต้องใจฟูขึ้นมาอย่างแน่นอน และยังคงเป็นเรื่องที่เป็นสิริมงคลให้กับตัวของท่านอย่างแท้จริง เรื่องราวที่จะทำให้ท่านได้รู้สึกดีและมีความสุข เป็นอย่างมากทางช่องของเราได้คัดสรรมาหลายเรื่องหลายราว หลายเหตุการณ์ที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวราศีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ เป็นเรื่องราวที่ดีและจะส่งผลให้กับคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามืออย่างแท้จริง คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ตัวของท่านเป็นคนที่มีความโชคดี มีชัย มีความแคล้วคลาดปลอดภัย และมีโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของท่าน สิ่งดีๆจะมีโอกาสขึ้นกับคนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ และสิ่งเหล่านั้นจะเข้ามาทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา ในช่วงกลางเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ตัวของท่านจะมีความโดดเด่นโดยพร้อมเพรียง ดวงชะตาของท่านณตอนนี้ถือว่ายังอยู่ในจุดที่ดีและหลายสิ่งหลายอย่าง ค่อนข้างที่จะเป็นใจและเอื้อเฟื้ออำนวยประโยชน์ให้กับชีวิตของท่าน ในช่วงกลางเดือนมกราคมนี้จะมีหลายๆสิ่งหลายๆเรื่องราว หลายๆเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน และสำหรับบางเรื่องที่จะมีการเกิดขึ้นกับชีวิตของคนรอบข้าง และจะส่งผลให้ท่านนั้นเกิดความน้อยอกน้อยใจว่าสิ่งสิ่งดีๆเหล่านั้นทำไมเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านบ้าง และเมื่อไหร่จะถึงวันของท่านบ้างสักที แต่ในช่วงกลางเดือนมกราคมนี้สิ่งเหล่านี้ท่านจะได้รับโอกาสที่ดีอย่างแน่นอน เรื่องที่ท่านตั้งหน้าตั้งตารอคอย คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย ในเมื่อโอกาสดีๆเริ่มเข้ามาให้ท่านนั้นรีบไขว่คว้า สิ่งเหล่านั้นเอาไว้ หรือแม้แต่เมื่อมีโอกาสแล้ว ท่านยังคงไม่ชอบหรือว่ายังไม่พอใจในสิ่งเหล่านั้น แต่ขอแนะนำว่าให้ท่านนั้น อย่าปล่อยให้โอกาสแบบนี้หลุดลอยไปเป็นอันขาด เพราะโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นสักเท่าไหร่ เมื่อได้รับโอกาสให้ท่านนั้น รับมันเอาไว้อย่างเต็มที่ และทำให้ดีที่สุด ทำให้สุดความสามารถของท่าน ทุกสิ่งอย่างล้วนแล้วแต่ใช้เวลา ถือว่าสิ่งเหล่านี้ จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน ได้ และจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงอนาคตของคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ บางครั้งท่านอาจจะถูกลองใจ ให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ชอบเป็นก็ได้หลังจากนี้เป็นต้นตัวของท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเสนอกิจการงานดีๆให้ท่าน ได้ทำอย่างแน่นอน ความโชคดีมีชัยค่อนข้างที่จะดีแบบชัดเจน ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัว คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือในช่วงกลางเดือนมกราคมนี้ ไม่ต้องเป็นห่วงชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิม และจะถูกเปลี่ยนแปลงให้แตกต่างแบบที่เห็นได้ได้อย่างชัดเจนอย่างแน่นอน สำหรับเรื่องเกี่ยวกับความแคล้วคลาดปลอดภัย ในช่วงชีวิตของท่านอาจจะดูผิดที่ผิดทาง ผิดเวลาและจะส่งผลให้ท่านนั้นลำบากในสถานการณ์ต่างๆ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเจนดวงชะตาชีวิตของคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ถือว่าท่านเป็นคนที่โชคดีที่สุดในช่วงกลางเดือนนี้เป็นต้นไป จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือและเมตตาตัวของท่าน และจะคอยมาฉุดรั้งชีวิตของท่าน ออกจากสถานที่ไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอน ถือว่ากลางเดือนมกราคมนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ และยังคงเป็นเดือนที่ถูกโฉลกอีกเดือนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ในช่วงกลางเดือนมกราคมนี้คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือถือว่า เป็นเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านเด่นในเรื่องของการเงิน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่อนข้างที่จะเป็นใจ บอกได้คำเดียวเลยว่าหลังจากที่ท่านมีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือ และกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ มีเงินเข้ามาหมุนเวียน เข้ามาคอย support กิจการงานของท่าน ไม่ขาดสาย ถือว่าการเงินในช่วงกลางเดือนมกราคมนี้เป็นเรื่องที่โดดเด่นที่สุด และโดดเด่นกว่าเรื่องอื่นๆอย่างแท้จริง ในช่วงระยะเวลาจากนี้เป็นต้นไป ทุกสิ่งทุกอย่างเอื้ออำนวยให้กับชีวิตของท่าน จะส่งผลให้ท่านนั้นหาเงินหาทองได้คล่องตัว ไม่ว่าท่านจะทำการงานอะไร ก็จะประสบพบเจอกับความสำเร็จ กิจการงานการค้าการขายก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตา มีคนมากหน้าหลายตาเข้ามาสนับสนุน มาจุนเจือชีวิตของท่านให้ดีขึ้น ถ้าหากมีการเปิดกิจการการค้าการขาย ท่านก็จะได้มีการเปิดสาขาเพิ่มขึ้นมากขึ้น จะส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นฟื้นฟูได้อย่างแท้จริง อย่างแน่นอน หลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ในช่วงกลางเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นต้นไป สิ่งเหล่านั้นค่อนข้างที่จะเข้าที่เข้าทาง ทุกอย่างค่อนข้างที่จะลงตัวและส่งผลให้ใครบางคนที่ยังไม่มีงานทำ ให้ชีวิตของเขาเหล่านั้นค่อนข้างที่จะดีขึ้น และจะทำให้คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ มีกำลังใจใช้ชีวิต และตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ถือว่าเป็นช่วงที่ดี และสามารถตั้งหลักปักฐานให้กับคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ เป็นอย่างแท้จริง และเป็นดวงชะตาทางด้านการเงินของท่าน ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีและพลิกสุดๆ และเป็นเดือนที่ดีที่ทำให้ท่านนั้นได้เริ่มต้นตั้งหลักปักฐาน สร้างฐานะให้มั่นคงแข็งแรง ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่รอคอยของคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ในช่วงกลางเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ไม่ว่าท่านจะทำสัญญาและมีการต่อรองตกลงทำสิ่งต่างๆ ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาของท่านอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบที่สุด และยังคงได้เปรียบกับคู่สัญญาคู่ต่อสู้ของท่าน หลายๆเท่าตัว ไม่ว่าสถานการณ์ที่ท่านได้ทำอยู่นั้นจะบีบบังคับให้ท่านนั้นตกลงตกเป็นรองก็ตาม แต่สุดท้ายท่านยังคงได้เปรียบทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าหากมีการทำสัญญาต่างๆ ท่านจะไม่ได้เป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างแน่นอน ในช่วงกลางเดือนมกราคมนี้เรื่องผลประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าข้างตัวของท่าน และยังคงเป็นใจสถานการณ์และหลายๆเรื่องหลายๆราว ค่อนข้างที่จะเป็นใจเอื้อเฟื้อผลประโยชน์ให้กับคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือเป็นอย่างมาก และถ้าหากท่านทำกิจการงาน ก็จะมีคนให้ความสนใจและยังคงสนับสนุนให้กับคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือเป็นอย่างดี ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง สำหรับเรื่องราวที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน และรอคอยท่านอยู่นั้นให้คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ เตรียมตัวเฮและเตรียมตัวต้อนรับโชคลาภที่จะเข้ามาในชีวิต เจนชะตาโชคลาภวาสนาเข้าข้างทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจ สิ่งที่ลงทุนลงแรงก็สำเร็จเห็นผลในเร็ววันนี้สำหรับคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ ที่ทำนายทายทักให้ทุกท่านน้อมรับคำทำนาย เพื่อเปิดทรัพย์รับโชคเปิดรับดวงการงานการเงิน พร้อมกับกล่าวคำว่าสาธุสามครั้ง เพื่อที่จะดึงดูดพลังงานที่ดีที่อยู่รอบตัวของท่าน พลังงานคลื่นแห่งบุญ ที่จะช่วยส่งเสริมและหนุนดวงชะตาชีวิตของท่านให้ดีขึ้น และให้ท่านอธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากจะประสบพบเจอกับความสำเร็จ สิ่งที่ท่านนั้นขอ สิ่งที่ท่านนั้นอธิษฐานก็จะสำเร็จเร็ววัน ขออำนวยอวยชัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คนกากบาทตรงกลางฝ่ามือที่ยังเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ชีวิตของท่านมีแต่สุขความความสุขความเจริญ ชีวิตร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และให้ท่านนั้นเป็นเจ้าของธุรกิจร้อยล้านพันล้านในเร็ววันด้วยเถิด ความเชื่อเป็นสิทธิของส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูลเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วย ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่องท่องธรรม channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ